การเดินทางข้ามเวลาของคนที่มาจากโลกอนาคต ผู้ชายที่ชื่อว่าอดัมอาคอน เขาเดินทางข้ามเวลามาจากปี สองศูนย์สี่ห้า เขากล่าวว่าในอีกสิบปีข้างหน้านี้จะไม่มีประเทศใดๆในโลก เขาอ้างว่าเขาได้เดินทางมาจากโลกอนาคต ก่อนหน้านั้นในอินเทอร์เน็ต เขาได้บรรยายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากมาย และยังได้แชร์วิดีโอที่แสดงภาพเมืองในอนาคตต่างๆ ในโทรศัพท์ของเขาให้ทุกคนดูอีกด้วย อดัมกล่าวว่าเขาเกิดในเดือนธันวาคม สองศูนย์หนึ่งเก้า เขาเป็นนักเดินทางข้ามเวลาที่กลับมายังโลกปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลาในปี สองศูนย์สี่ห้า เขาบอกกับนักข่าวว่ามีชิปฝังไว้ในหัวของเขา อาดัมได้กล่าวสุนทรพจน์ที่น่าทึ่งมากมาย และเขากล่าวว่ามนุษย์ต่างดาวจะมาเยือนโลกในอนาคตอันใกล้นี้ และบางสิ่งที่พวกเราทุกคนต่างสงสัย เกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ที่เราเห็นในขณะนี้นั้น คือยานอวกาศที่จะเป็นพาหนะสำหรับผู้คนในอนาคต เพื่อเดินทางข้ามเวลา และในอวกาศ และในอนาคต ผู้คนไม่เพียงแต่จะสามารถเดินทางไปยังสังคมสมัยใหม่ได้เพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถเดินทางไปยังยุคไดโนเสาร์ หรือยุคหลายล้านปีก่อนได้อีกด้วย ดังนั้นในอนาคตอันใกล้นี้ แม้แต่การฟื้นคืนชีพของเหล่าไดโนเสาร์จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป อดัมยังบอกด้วยว่าหลังปี สองศูนย์สองแปด จะมีเครื่องเดินทางข้ามเวลาที่ใช้โดยทั่วไป เขากล่าวว่าในอนาคตอันใกล้อีกสิบปีข้างหน้า จะไม่มีประเทศใดในโลกอีกต่อไป เพราะโลกทั้งโลกจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะอนาคตคือยุคที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามาก หรือยุคปัญญาประดิษฐ์ครองโลก เขากล่าวว่าประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาอีกสิบปีข้างหน้านั้นจะเป็นหลานสาวของมาร์ตินลูเทอร์คิง ซึ่งเป็นนักต่อสู้เพื่อมนุษยชน และโยรันดาเรนีคิง โลกอาจมีชื่อประเทศก็จริง แต่ทุกประเทศต่างรวมเป็นหนึ่งเดียว อดัมอาคอน เขาเดินทางข้ามเวลามาจากปี สองศูนย์ สี่ห้า เขาได้ส่งอีเมลที่มีวิดีโอของเขาให้แก่นักข่าว โดยเขากล่าวว่าฉันขอพูดไว้ก่อนเลยว่า ฉันไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะหลอกลวงใครๆ ฉันแค่จะมาบอกความจริงกับคุณ ความตั้งใจเดียวของฉันคือ การพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าการเดินทางข้ามเวลา ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความจริงเท่านั้น แต่มันเกิดขึ้นรอบตัวคุณ ฉันบอกความจริงกับคุณ ฉันคนนี้เป็นนักเดินทางข้ามเวลา ฉันเดินทางกลับมาจากเมื่อต้นปี สองศูนย์สี่ห้า ประการแรก การเดินทางข้ามเวลา เป็นไปได้จริงแล้วในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แต่ถูกเก็บเป็นความลับ จนกระทั่งถึงปี สองศูนย์สองแปด ที่ได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะ ฉันต้องการที่จะให้ข้อเท็จจริงกับคุณ โดยเฉพาะเกี่ยวกับอนาคต ที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าการเดินทางข้ามเวลามีอยู่จริง รวมทั้งที่ว่าใครเป็นประธานาธิบดี คนสุดท้ายของสหรัฐอเมริกา คุณจะเห็นว่าคำทำนายของฉัน ไม่ใช่แค่ความจริงเท่านั้น แต่คุณสามารถย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้ และจะรู้ว่าการเดินทางข้ามเวลามีอยู่จริง ในช่วงต้นปี สองศูนย์หนึ่งเก้า การพบเห็น ยู เอฟ โอ จะเพิ่มขึ้นทั่วโลก ในปี สองศูนย์สองศูนย์ จะมีการเปิดตัวหุ่นยนต์ ที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งมากมาย ในเดือนสิงหาคม สองศูนย์สองแปด จะมีการเปิดเผยการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว ต่อสาธารณชน ฉันไม่สามารถพูดได้ว่าพวกเขามาจากไหน แต่ไม่ใช่มาจากอวกาศ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองศูนย์สองเก้า มีชิปฝังตัวที่เรียกว่า The One ที่ให้คนจ่ายเงินได้ ขยายการทำงานของสมอง และสุขภาพที่ดีขึ้น สิ่งนี้จะไปอยู่ในมือขวาของคุณ ในช่วงทศวรรษปี สองศูนย์สามศูนย์ ทุกประเทศเริ่มบรรจบกันเป็นหนึ่งเดียว โลกมีเขตเจ็ดแห่ง และมีผู้นำสิบคน ที่ทำตามคำสั่งของปัญญาประดิษฐ์ ประธานาธิบดีคนสุดท้ายที่เป็นทางการของสหรัฐอเมริกา คือโยแลนดาคิง เธอเป็นประธานาธิบดีที่ดีที่สุดของสหรัฐอเมริกาที่เคยมีมา ซึ่งเธอเคยปราศรัยกับผู้ประท้วงเรื่องสิทธิมนุษยชน ตอนอายุเก้าขวบ ซึ่งในตอนนั้นเธอจะอายุ สามสิบหก ปี มีสกุลเงินดิจิทัลเพียงสกุลเดียวที่คนทั้งโลกใช้ ไม่มีเงินสดอีกต่อไปในอนาคต ในปี สองศูนย์สามสาม เอ ไอ รู้จักชื่อแสงสว่าง ได้รับการเผยแพร่ มีอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด และทุกคนสามารถพูดคุยกับมันได้ และมันจะตอบคำถามคุณได้ทุกข้อ โลกจะไร้เงินสด ในปี สองศูนย์สี่ห้า มนุษย์ต่างดาวจะมาจอดบนโลกของเรา จะมีการโคลนนิ่งไดโนเสาร์ ในสวนสัตว์ปาร์ค คนเริ่มมากขึ้น ปัญหาจะเพิ่มมากขึ้นในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่น ลอสแองเจลิส จะจมหายไปในน้ำ ซึ่งผลจากเครื่องจับเท็จ เขาพูดความจริงทั้งหมด